ต้นไม้ต้นใหญ่แผ่กิ่งใบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีค่ะผู้ปกครอง เจอกับคุณครูมนอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ วันนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูอยู่ที่ไหน มีอะไรอยู่ด้านหลังคุณครูคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่ป่า และด้านหลังของคุณครูก็เป็นต้นไม้หลากหลายชนิดนั่นเอง เห็นสีสันสีเขียวๆของต้นไม้ ทำให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธรรมชาติ ในหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รัก ต้นไม้ก็เป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถพบเห็นได้รอบๆตัว มีเด็กๆคนไหนยังไม่รู้จักต้นไม้บ้างเอ่ย ต้นไม้คืออะไร ต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างไร และต้นไม้แต่ละต้นมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆไปเที่ยวป่ากันนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ารอบตัวคุณครูมีต้นไม้มากมายเลยนะคะ ต้นไม้ tree tree แปลว่าต้นไม้นะคะเด็กๆ ต้นไม้คืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ ต้นไม้ก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนและสัตว์ แต่ว่าต้นไม้ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้เอง จะอยู่กับที่ตลอดเวลานะคะเด็กๆ ต้นไม้จะมีลักษณะและส่วนประกอบแตกต่างจากคนและสัตว์นะคะ เช่น คนและสัตว์มีปากสำหรับรับประทานอาหาร มีจมูกสำหรับหายใจและก็ดมกลิ่น มีขาสำหรับเดินไปไหนมาไหนได้ แต่สำหรับต้นไม้มีโครงสร้างภายนอกที่ต่างออกไป ต้นไม้มีราก ลำต้น ผล ใบ และดอกนะคะเด็กๆ และส่วนต่างๆนี้ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะเด็กๆ ราก รากจะเจริญเติบโตอยู่ใต้ดิน ทำหน้าที่ยึดลำต้นต้นไม้ให้ติดแน่นกับดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุในดิน ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ มีหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ และดอก ให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ และเป็นทางลำเลียงน้ำและอากาศ จากรากไปสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ ใบ ใบจะรับแสงแดดและอากาศ เพื่อนำมาสร้างอาหารของต้นไม้ และใบไม้ของต้นไม้แต่ละชนิด ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดอก ดอกเป็นส่วนประกอบสำคัญของต้นไม้ที่สวยงามนะคะ ดอกของต้นไม้บางชนิดมีสีสันที่ฉูดฉาด บางชนิดมีกลิ่นหอม สีและกลิ่นของดอกไม้นี้เองค่ะ จะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ทำให้เกิดเป็นผลของต้นไม้ต่อไป ดังนั้นดอกจึงมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะเด็กๆ ผลและเมล็ด ผลของต้นไม้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์ ภายในผลก็จะมีเมล็ด เมื่อนำเมล็ดไปปลูกก็จะงอกเป็นต้นไม้ต้นใหม่ ที่มีลักษณะเหมือนต้นไม้ต้นเดิม ดังนั้นผลจึงมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมนมีต้นไม้ห้าชนิดมาให้เด็กๆดูนะคะ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะละกอ และต้นมะนาวนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ต้นไม้แต่ละต้นจะมีชื่อและลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลย ลองสังเกตที่ใบ ลำต้น กิ่ง และก็ผลของต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ต้นไม้ทั้งห้าชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆก็เช่นกันค่ะ แต่ละต้นจะมีรูปร่างและลักษณะที่ไม่เหมือนกัน แต่จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูมนจะพาเด็กๆไปดูการเจริญเติบโตของต้นไม้กันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ